อันนี้เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ครั้งแรกนะครับ <laughs> ไปไป
เจ็ดบาทหมู
ฮะ
สี่สิบเจ็ดบาท
นี่เหรอ ทำไมถูกจัง ทำไม ทำไมถูกวะ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพาเลาะไปเรื่อยๆมันจะเป็นซ่องเป็นซ่อง อันนี้ไม่เคยมาจริงๆนะอันเนี้ย เป็นครั้งแรกเลย สวัสดี เอฟ ซี โมสุขุสุคนผู้ว่าฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะตอนนี้ก็ออกมา กินข้าวข้างนอก ตอนนี้รอ สั่งอาหารไปแล้วผัดกะเพราหมูกรอบ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวมากินนำกันว่าจะอร่อยบ่อร่อย ปิดหน้าไว้ทำไม เราจะไปไหนกันนะกินข้าวเสร็จตอนนี้เรารอรอข้าวอยู่ สามคน อันนี้แคชเชียร์ครับ เดี๋ยวเรารอดู กับข้าวอร่อยไหม รอดูรอดู ใช้ชีวิต อยู่ที่กทมจะเป็นยังไง มาดูกัน ระหว่างนั่งรอก็ตักน้ำ บริการเอง อันนี้บริการเองทุกอย่าง มาแล้วทุกคน หน้าตาน่าทานมากเลย ผัดกะเพราหมูกรอบ ดูดิ อันนี้มีไข่ดาวด้วย อือหือ อร่อยไหม อร่อย บอกรักด้วย <laughs> รสชาติเป็นยังไง
ได้อยู่
ได้อยู่ไหม เอาเอากินกิน กินให้อร่อยอร่อย
มาครับมาครับ
อืม กินนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยว กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว พาไปย่างเลาะตลาดบางขุนศรี ใส่นิดนึง ลงเยอะเกิน โอเคอยู่โอเคอยู่ อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยจนหมดเลยครับ อร่อยมาก คือหลังจากเราต่อเราทานข้าวเสร็จเราก็มารอรถ รอรถจะไปตลาดบางคุณบางคุณศรี ประมาณเนี้ย รอรถมา เราไปจะจะไปตลาดเพราะว่าเราจะไปปั๊มกุญแจกันกุญแจห้องมีกี่ดอกเดียว แล้วก็จะมาแบ่งกัน เพราะว่าตอนนี้เราก็รอรถ รอรอเพื่อนไปเข้าห้องน้ำรอรถด้วย ระหว่างเนี้ย จะรอประมาณเนี้ย เราอยู่ที่หน้าเซเว่น หน้าเซเว่นครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะจะเจอร้านปั๊มกุญแจไหม โอเค เพิ่ม ไม่รู้จะกินรสอะไรดี
อันคลิปเออมันมันมีแต่ยี่สิบห้าว่ะไม่มียี่สิบ แต่ว่าขึ้นราคาแล้ว
ยี่ห้าสามสิบสามห้า
อืมตัวนี้ยี่สิบห้า เนี่ย
อ๋อ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าหมดเลย
อืมมันขึ้นราคาหมดแล้วที่บ้านผมอ่ะยี่สิบ ช่วงแรกๆแต่ก่อน ขึ้นหมดแล้วมั้งราคา
โอ้ ซื้อซื้อขนมปังก่อน สิบสามบาท แปดบาท ไม่มีตังค์ ระหว่างรอรถ
เดี๋ยวก็มาแล้ว
ตอนนี้นั่งนั่งนั่งรถสองแถวไปตลาด โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดที่ ตลาดบางขุนศรี เป็นตลาดขายขายของสดขายของกิน ประมาณเนี้ย อ่า ร้านทำกุญแจอ๋อแล้วไปเราเดิน
แถวนี้มีห้างหมดเลยเนาะ
อันนี้มันไปไหนถึงไหนวะรถอันเนี้ยลองลองถามคนละแวกนี้ดู ว่าร้านทำกุญแจมันอยู่ตรงไหน อ่ะลองถามวินดูไหม
ไม่นี่ไง
เออใช่
ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่เออใช่ใช่แล้วใช่แล้ว เออเดินไปดิ เออ ดูป้ายก็รู้แล้ว เราจะมาทำกุญแจกัน เปิดเก้าโมง ดอกละยี่สิบห้า ได้มาแล้ว <laughs> นี่ดูดูกระทำได้มาแล้วหนึ่งดอก
ของแท้อยู่ไหน ของแท้อยู่นี่
เหมือนกันไหม
เหมือน
โอเค หลังจากปั๊มกุญแจแล้วเราก็จะไปเดินแม็คโครกัน ไม่รู้ว่าจะมีอะไร อะไรไหม น่าจะมีเยอะแต่ว่าเราจะจะซื้ออะไรยังไม่รู้ ไปดูก่อนของที่อยากได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อไง รถติดเยอะเลยนะ ตอนนี้รถติด จะซื้ออะไร เดินเข้าแมคโครไปแล้ว <laughs> อันนี้จริงอะคือลิฟต์ครั้งแรกนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ครั้งแรกนะครับ <laughs>
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ
นอนนี่ได้ไหม
นอนนี่เลย
นี่กลับห้องไปก็ไปเปิดแอร์นอน
อืมแอร์
แล้วก็จ่ายค่าไฟ
แอร์ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
แล้วก็จ่ายค่าไฟ เดือนละคนคนละเดือนละสามสี่ร้อย เนาะ
เพราะว่าเดือนนี้น่าจะกว่า
ฮะ
ประมาณคนละห้าร้อยเลย
ห้าร้อยเหรอ
ไปตรงไหนต่อ ของที่เราอยากได้มันอยู่ตรงไหนวะ
อยากได้อะไรอยากได้โน้ตบุ๊กก็ไม่เอา
ใช่
โน้ตบุ๊กเขาขายเหรอวะ
โน้ตบุ๊กแม็กบุ๊กไง มันอยู่ตรงไหน ไปดูก่อน
แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
<laughs> ทีวีจอใหญ่เลย อันนี้เรามาครั้งแรก เที่ยวแม็คโครครั้งแรก
ใช่ไหม
เออ น่าจะ
ซื้อใหม่ไหม วันนี้น่าจะดี ใช่ไหมไอ้ที่เราซื้อมันยี่สิบเองนะใช่ไหม
ไม่มี กระเป๋าเท่าไหร่เนี่ย
โอ้กระเป๋า
สวยกี่บาทวะ
กี่บาทนะ นี่นี่นี่ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอราคาเนี้ย
เจ็ดร้อย ใช่
เจ็ดร้อย เดี๋ยวพาดู เดี๋ยวพี่แม็กพาดู แม็กกับแม็กโค <laughs> พี่แม็กพาเที่ยวแม็คโคร
เฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อไม้กวาดไหม
ไหน
นี่ไง ไม้กวาดห้อง
ไม้กวาด
เออ
เที่ยวให้สนุก อ๋อเป็นเป็นแบบนี้เหรอ อ๋อมีโกยพร้อม มีโกยพร้อมมาสั้น กี่บาทวะ
นี่ไงที่เหมือนของที่ร้านนี่ไง
สองร้อยยี่สิบห้า
ไม่แพงนะวะ
ทำไมมันแพงวะ
ซื้อกระมังไหม
<laughs> ไปไป
สี่สิบเจ็ดบาทโอ้โห
ฮะ
สี่สิบเจ็ดบาท
นี่เหรอ ทำไมถูกจัง ทำไม ทำไมถูกวะ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพาเลาะไปเรื่อยๆมันจะเป็นซ่องเป็นซ่อง อันนี้ไม่เคยมาจริงๆนะอันเนี้ย เป็นครั้งแรกเลยตอนนี้เนาะเราก็มาแมคโคร
โทรใหม่ไหม
สามคนเหมือนเดิม
เขาไม่รับ เขาได้ไม่รับสาย
ไม่ต้องรับก็ได้ และโซนไหนที่ว่ามันมีโน้ตบุ๊กอ่า มันน่าจะอยู่
นม นมไม่น่ามีนะ
ฮะ
ไม่น่ามี
แมคโครน่าจะมีมีโน้ตบุ๊กเหรอ
เออ
น่าจะอยู่อยู่ที่อะไร อยู่ที่แมคโครของโคตรถูกเลย ทุกอย่างคือโคตรถูก แตกต่างกันนะกับบ้านเรา ถ้าผมดูป้ายแล้วมันน่าจะไม่มีนะ
หาซื้อมะม่วงปะ
ซื้อมะม่วงเหรอ
หาซื้อ
เออแล้วเดินเดินเดินดู เดินไป ไม่มีหรอก ก็ดูดูที่ป้ายที่เขาแขวนไว้แขวนไว้มันไม่มี ปลา โอ้โหไอ้ท้าวะโอ้โห
แซลมอนว่ะ ปลามา เป็นแดดเดียว
ปลากระพง ปลากระพงขาว
น่าจะน่าอร่อย
อันนี้เป็นของสดๆ
อ่า ปลาบึก ปลากด
ปลากระพงขาวใหญ่
ปลาดุกใช่ไหม
ปลาขาว
ปลาขาว
ปลาเค็ง
แซลมอน
แซลมอน
ปลาแซลมอน พันแปดร้อยสิบบาท
ชิ้นเดียว
อืมใช่ไหม
อืม
ไม่
เพียงเอาไหมพี่
พันแปดร้อยสิบกรัม ไม่ใช่พันแปดร้อยสิบบาท คืออันนี้ไม่ อากาศหนาวมากเลย เย็นหนาว
ส้มไหม
ซื้อส้ม เท่าไหร่เนี่ยกิโล นี่จะเป็นโซนของ เป็นผลไม้ เป็นผลไม้อยู่ตรงเนี้ย
ลำไย ใหญ่ชุดซ่า
ไหนไหนไหนลำใหญ่ อ๋อ
นะครับ
อ๋อมีหมดทุกอย่างอ่ะ ของที่นี่มีหมดทุกอย่างนะ จะซื้ออะไรอะตกลงจะซื้ออะไรซื้อไหม ซื้อส้มไหม
ใหญ่
ซื้อมะม่วงไหม
ใหญ่
เดี๋ยวมันคุณว่าคุณว่าจะซื้อมะม่วง
เลี้ยงนี่นะ
โอ้
เลี้ยงในนี้ กินแอปเปิ้ล ไม่กินแอปเปิ้ลไหม
เดี๋ยวเงินเงินออกเดี๋ยวจะเลี้ยง
กินแอปเปิ้ลไหม ชอบเหรอ
ห้า กิโลละเจ็ดสิบห้า
กินนี่ไหมอะไร
หืม มีแต่ของ
สตรอเบอรี่
มีแต่ของเป็นตากินเด้อ มีแต่ของเป็นตากินอยู่เด้อ อันนี้คือเรามาเดินเฉยๆแล้วไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> เราไม่มีตังค์ซื้อไง ไม่รู้จะซื้ออะไร ตังค์ก็ไม่เยอะ ทำอะไรของคุณ อ๋อตอนนี้เราก็ลองเดิน จะเดินกลับแล้วนะ เพราะว่าดูแล้ว อ่าของที่ผมอยากดูก็มันก็ไม่มีไง อะไรวะผมอยากได้ ผมอยากได้อ่าเป็นว่าแบบโน้ตบุ๊ก MacBook ไป ทำอะไรนี่แหละทำตัดต่อ แล้วก็เป็นกล้องเป็นกล้อง แต่ว่าที่นี่ไม่มีน่าจะอยู่ที่ อ่าบิ๊กซีบิ๊กซีน่าจะมี เพราะว่าผมเคยเคยทำเคย เคยเข้าบิ๊กซีตอน ตอนอะไรวะตอนอายุสิบ หกสิบเจ็ด แต่ว่า จันทาบอกว่า อยากได้เบียร์ลาว แต่ที่นี่น่าจะไม่มีนะเบียร์ลาว แล้วก็เดินออกไป ไม่มีอะไรเอาเลย เพราะว่าตังค์ไม่มีไง เดี๋ยวกลับห้องแล้วก็ก็ ไปดูกันว่า มีอะไรบ้าง สรุป เหนื่อยจัง ตอนนี้เราก็กลับกันแล้วครับ ของ คือตอนนี้เรากำลังย่าง ย่างกลับห้องกันเนาะ ว่าจะไปหารถไปขึ้นรถแล้วก็กลับไปห้อง ตอนนี้ออกมาจากแม็คโครแล้ว ออกมาจากแม็คโครก็ค่ำมืดแล้ว รถก็หลาย สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาห้องแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้เราก็กลับมาห้องแล้วเนาะ ไปเดิน ไปกินข้าวแล้วก็ไปแม็คโคร ไปหารถโดย อ่าเปิดว่ารถโดยสารรับส่ง รับส่งไปเฮ็ดเวียกไปงานเนาะไปเฮ็ดเวียก แล้วครับ ตอนสิมาก็ซื้อเซเว่นเออซื้อเซเว่นว่าเอาผิดไปซื้อของอยู่เซเว่นไปซื้อขนม สองถุง หิวข้าวตอนดึกเด้แล้วก็ผงซักฟองแซ่บบ้านเฮาเนาะอันนี้ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน ตอนแรกว่า ไปหารถอ่าเขาเอิ้นว่ารถรถโดยสารรับส่งแต่ว่ามันบ่บ่มีเนาะบ่ได้ รถคันเก่าว่าสิเปลี่ยนแล้วก็ สิหารถคันใหม่ แต่มันบ่ได้แต่ก็ต้อง บางทีก็ได้ย่างไปเฮ็ดเวียกกับบัดนี้ เพราะว่ารถคันเก่าเขาก็คือสิยกเลิกเลยนะ อันนี้ก็เหลือ ขึ้นอย่างนี้วะ โอ้เหมือนมันขาดแล้วเขาก็ติดแปะไว้ เอาเทปติดไว้ อันนี้ไม่ได้ดูเลย อันนี้มันใช้ได้ไหมเนี่ย
อืม
มันขาดแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
ก็เทปติดไว้อะ
ใช้ได้ใช้ได้
อืม น่าจะได้อยู่ มันฉีกไง ได้ โอเคก็สรุปก็ประมาณนี้นะใช้ ใช้จ่ายไป บ้า เกือบสองร้อยบาทมานี่ ตอนกับข้าวหกสิบพี่น้องกับข้าวเนาะ
อืม
หกสิบ ถ้ามีไข่ดาวก็เจ็ดสิบ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวถ้ามีไข่ดาวก็เจ็ดสิบบาทแต่ของเราไม่มีก็หกสิบบาท อ่าก็ประมาณนี้เราฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามมาเด้ออีกคนหนึ่งก็นอนอยู่ข้างล่างเนี่ยนะ มาถึงแล้วก็นอนเลย อ่าสบายดีเนาะทุกคนบ๊ายบายไปก่อนสวัสดี